ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6466 เย่เฉินแม้ไม่ได้เกิดและเติบโตในจินหลิง แต่เขาอาศัยอยู่เมืองนี้ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ความรักผูกพันที่มีต่อเมืองนี้มากกว่าเหยียนจริง จริงดังคำพูดเขา เมื่อต้องการลงทุนกับตระกูลอันผลิตรถยนต์ แน่นอน จินหลิงเป็นสถานที่เหมาะสมที่สุด ไม่เพียงสร้างงานคุณภาพสูงจำนวนมากให้จินหลิง แต่ยังสร้างรายได้จำนวนมากให้จินหลิง หลังจากได้ยินความคิดเขา เหอหยวนเจียงเห็นด้วย กล่าวว่า หากโรงงานขนาดใหญ่แห่งแรกเพื่อจำหน่ายตลาดในประเทศ ไม่จำเป็นต้องสร้างโรงงานริมทะเล จินหลิงตั้งอยู่ทางแยกระหว่างเหนือใต้ การขนส่งทางบกสะดวกมาก เย่เฉินมีใจอยากตอบแทนจินหลิง การเลือกที่นี่เป็นการฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว เย่เฉินอดไม่ได้ต้องพยักหน้า พูดว่า พูดโดยไม่ปิดบังอาเหอ เมืองจินหลิงปฏิบัติต่อฉันอย่างดี ฉันหวังว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของจินหลิง หากคุณมีส่วนร่วมในการพัฒนา ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว เหอหยวนเจียงกล่าวว่า คิดสนับสนุนจินหลิง ไม่มีอะไรดีกว่าการลงทุนในสายการผลิตระดับสูง ไม่เพียงแก้ไขปัญหาแรงงานในเมือง เพิ่มรายได้ให้เมือง การบริโภคและการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์ล้วนเป็นเรื่องดี ใช้อุตสาหกรรมการผลิตระดับสูง มลพิษน้อยลง ไม่ต้องใช้ทรัพยากรของจินหลิงมากเกินไป เหอหยวนเจียงกล่าวเสริมว่า โอ้จริงสิ หากพวกเราลงทุนใหญ่เพียงพอ มีพัฒนาการที่ดีพอ สามารถส่งเสริมการศึกษาในจินหลิงได้มาก เราสามารถร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคนิคในพื้นที่ พัฒนาวิชาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์ การสร้างโรงงานที่มีคนนับหมื่น เป็นไปไม่ได้จะกำหนดให้ทุกคนต้องสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย แรงงานที่มีทักษะที่ผ่านการฝึกอบรมระดับนี้มีความเหมาะสมมาก เพียงเรียนรู้พื้นฐานการผลิตเป็นเวลา 1-2 ปี สามารถเริ่มงานได้หลังเรียนจบ สิ่งนี้น่าสนใจมากสำหรับคนหนุ่มสาวหลายคน นอกจากนี้ จินหลิงมีมหาวิทยาลัยจำนวนมาก ติด 4 อันดับแรกของประเทศ สาขาวิทยาศาสตร์วิศวกรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เทคโนโลยีการผลิต เป็นสาขาวิชาเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมเครื่องกล ผลิตผู้มีความสามารถระดับสูงจำนวนมากในแต่ละปี หากเราลงทุนระดับหมื่นล้าน สามารถมีความร่วมมือเชิงลึกกับมหาวิทยาลัยเหล่านี้ได้ ให้พวกเขาบูรณาการการสอนในทิศทางสอดคล้องตำแหน่งงานของเรา เราจัดให้มีการฝึกงานและสภาพแวดล้อมการทำงานชั้นยอดแก่พวกเขา แม้แต่ให้ทุนพวกเขาวิจัยด้านที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ แบ่งปันสิทธิบัตรการวิจัยกับพวกเขา นี่เป็นความร่วมมือแบบวินวิน ทุกคนได้รับประโยชน์มากมาย เย่เฉินกล่าวยกย่อง อาเหอพิจารณาได้ครอบคลุมทุกด้าน มีโรงเรียนระดับกลางและวิทยาลัย ร่วมกันบ่มเพาะช่างเทคนิค ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยบ่มเพาะผู้มีความสามารถระดับสูง ส่งเสริมการวิจัยวิทยาศาสตร์ ช่วยแก้ปัญหาของเราได้อย่างครอบคลุมในอนาคต จะมีคนรุ่นใหม่ที่โดดเด่นเข้าร่วมงานกับบริษัทเราอย่างต่อเนื่อง ในระดับหนึ่งจะเพิ่มความน่าดึงดูดใจของมหาวิทยาลัยจินหลิง ให้กับนักศึกษาที่โดดเด่นจากทั่วประเทศ ใช่ เหอหยวนเจียงพยักหน้า การพัฒนาเมืองแห่งหนึ่งเป็นเช่นนี้ สะสมผลประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ก้าวหน้าไปทีละขั้น นี่คือเหตุผลทำไมทุกท้องถิ่นจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงดูดการลงทุน และยิ่งบริษัทที่พวกเขาดึงดูดเข้ามามากเท่าใด เมืองยิ่งสามารถจัดหาทรัพยากรได้มากขึ้นเท่านั้น ความร่วมมือด้านการศึกษาที่ฉันกล่าวถึง หากได้เมืองเป็นผู้ช่วยประสานงานติดต่อ การดำเนินการจะทำได้รวดเร็วมาก มีความเป็นไปได้ว่าสาขาวิชาเอกที่เกี่ยวข้องจะจัดทำหลักสูตรได้ปีนี้ และเปิดรับสมัครในปีหน้า เหอหยวนเจียงกล่าวอีกครั้ง เมื่อพูดถึงเรื่องทรัพยากรของเมือง หลังบริษัทเราถูกประกาศจัดตั้ง ต้องติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที ระบุความต้องการของเรา เช่น สถานที่ก่อสร้างตั้งที่ไหน ขนาดโครงการใหญ่แค่ไหน ความต้องการด้านไฟฟ้า ประปา ก๊าซธรรมชาติ การขนส่ง ได้รับการสนับสนุนอย่างไร การผลิตขนาดใหญ่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก แผนกจ่ายไฟฟ้าต้องเตรียมการล่วงหน้า โรงงานเราคำนึงถึงความสะดวกด้านขนส่งอันดับแรก สถานที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย แผนกขนส่งต้องช่วยเราวางแผนเส้นทางรถโดยสารประจำทางและการขนส่งวัสดุ ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา เราจะได้ผลลัพธ์2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว บทที่ 6467 เย่เฉินและตระกูลอันคิดไม่ถึงเหอหยวนเจียงพิจารณาเรื่องนี้อย่างครอบคลุม จนรู้สึกเหมือนเขามีพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์อยู่ก่อน เป็นเพียงรอโอกาสนำพิมพ์เขียวไปปฏิบัติ เพราะเหตุนี้ทำให้ทุกคนยอมรับเหอหยวนเจียงอย่างสูง ไม่มีใครคิดถึงคนอื่นนอกจากเขาในตำแหน่ง CEO อันไคเฟิงยิ้มในเวลานี้ กล่าวว่าในเมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกัน มาตีเหล็กในขณะเหล็กยังร้อน เร่งรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จโดยเร็ว ตระกูลอันและตระกูลเย่ร่วมลงทุน มีศาสตราจารย์เหอเป็น CEO พวกเรามาร่วมงานกัน ทำให้สิ่งนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น เหอหยวนเจียงตัดสินใจในเวลานี้ เขาไม่อยากพลาดโอกาสดีที่จะแสดงความทะเยอทะยานของตนเอง ดังนั้น เขาจึงพูดว่า เมื่อกลับจากการลางานแต่งงาน ฉันจะพูดคุยเรื่องการลาออกจากมหาวิทยาลัย ไม่ควรต้องใช้เวลานานเกินไป งานเตรียมการเบื้องต้นฉันสามารถมีส่วนร่วมจากระยะไกลได้เย่เฉินพยักหน้ากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นให้น้ารองดำเนินการตามปกติฉันจะให้ตระกูลเย่ส่งคนมาลงนามกับตระกูลอันเพื่อบรรลุข้อตกลงการลงทุนอันฉีซานกล่าวว่าเชิญ คุณช่วยบอกปู่คุณเรื่องนี้ดูว่าเขายินดีจะมาหรือไม่พวกเราไม่ได้พบหน้ากันนานฉันเคยทำให้เขาขุ่นเคืองมาก่อนดังนั้นฉันจะถือโอกาสนี้คุยกับเขาดีๆและกล่าวขอโทษเย่เฉินรู้ตาของเขาหมายถึงอะไรหลังจากพ่อแม่ของเขาถูกฆ่าตระกูลอันตำหนิตระกูลเย่มาตลอดพวกเขาเพิกเฉยต่อตระกูลเย่มานานหลายปีตอนนี้ตระกูลอันและเย่เฉินกลับมารวมตัวกันอีกครั้งทำความเข้าใจเรื่องราวภายในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นสำหรับเย่จงฉวนแน่นอนความแค้นเคืองควรสลายคลายได้แล้วเป็นความจริงที่เย่จงฉวนถูกละเลยไปอันฉีซานคิดใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้คืนดีกับตระกูลเย่ถึงแม้ลูกสาวลูกเขยจะจากไปแต่หลานชายยังอยู่ทั้งสองตระกูลยังถือว่าเกี่ยวดองเป็นญาติผ่านการสมรสนับเป็นญาติใกล้ชิดในเมื่อเป็นญาติกันควรมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันให้มากขึ้นเมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้เขาก็หวังว่าทั้งสองตระกูลจะกลับมารวมตัวกันได้อย่างแท้จริงเขาเคยตำหนิปู่ที่ขับไล่พ่อแม่ออกจากบ้านแต่ต่อมาตระหนักว่าทุกเรื่องพ่อของเขาทำโดยเจตนาเพื่อไม่ให้พวกเขาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องดังนั้นข้อตำหนิในใจตนเองจางหายไปแม้ทางพฤตินัยตนเองเป็นผู้นำตระกูลเย่แต่ในสายตาคนนอกผู้นำตระกูลยังเป็นปู่ของเขาตนเองควรใช้โอกาสนี้เช่นกันให้ปู่มาจินหลิงมาปรับความเข้าใจต่อกันเขาตอบตกลงพูดว่าได้ท่านตาอีกสักครู่ฉันจะโทรหาปู่ดูว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแต่คิดว่าเขาคงไม่ปฏิเสธเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราร่วมทานข้าวด้วยกันค่อยๆพูดคุยกันดีๆดีอันฉีซานพยักหน้าหนักแน่นพูดด้วยความเสียใจหลายปีที่ผ่านมาตระกูลอันแสดงออกต่อจงชวนเกินไปจริงๆฉันจะดื่มคารวะเขาสักแก้วขอโทษเขาต่อหน้า